โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองเกี่ยวกันเลยครับผมนะฮะอืมก็จะลงแปลงข้างหน้านี้เลยนะฮะ นี่ ลืมเปิดระบบไฟให้ดู ไฟก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าป๊อป สามดี ครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกม Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะครับผมนะฮะก็ อี พี นี้ก็จะพาทุกคนมาขับ ตัวคูโบต้าครับผมนะฮะ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับผมนะฮะ G ครับผมนะก็เป็น รถแต่งของอูจำมะฮ้อนเจริญยนต์ครับผมนะคันนี้ก็ผมได้ทำการแจกนะผมในเพจนะฮะใครที่อยากได้ครับผมนะก็ ไปติดตามเพจแล้วก็ดาวน์โหลด อ่า ใต้อ่าลิงก์ในเพจได้เลยครับผมนะฮะผมจะแปะไว้ที่ หน้าเพจเลยทุกคนนะครับผมนะอืมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมจะทำแจกเรื่อยๆนะในเกม Farming นะครับผมนะฮะก็ถ้ายอดติดตามดีๆครับผมนะฮะ อันนี้ก็แจกฉลอง หนึ่งพัน ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน Subscribe ครับผมตามสัญญานั่นเองครับผมนะฮะนี่ก็ จะเป็นตัว ดี ซี เจ็ดสิบ G Plus นะครับผมนะฮะนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคันนะครับผมนะ อืม นี่ครับผม ดี ซี เจ็ดสิบ ช่วงล่างล้อแท็กยางสมจริงครับผมอือ นะฮะคันนี้ก็ออปชั่นก็ standard นะครับผมนะเกี่ยวข้าวนะ <laughs> ไม่ได้ใส่รายละเอียดออปชั่นเยอะครับผมผมทำแจกนะครับผมส่วนใครที่อยากได้เพิ่มเติมนะฮะจัดชุดแต่งชุด เปิด cover ได้นะครับผมก็สามารถสั่งทำได้ครับผมจะได้ไม่เหมือนไม่ซ้ำรถแจกนะครับผมนะฮะรถแจกก็จะ ออปชั่นแบบน้อยๆครับผมนะฮะอืมประมาณนี้ทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็เรายังอยู่กับ map ไทยของมาตูมภูริเดชครับผมนะฮะอันนี้ map เป็นน่าจะเป็น วี หนึ่ง ครับผมนะฮะ map รุ่นก่อนนะครับใครที่อยากได้ก็ติดต่อที่มาตูมภูริเดชได้เลยนะ Facebook นะครับผมอืม ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทดสอบ เกี่ยวเลยนะครับผมนะฮะ คันนี้มันจะทรงมันจะเล็กๆกว่ารุ่น พวกรุ่น ดี ซี เก้าสิบห้า ครับผมนะฮะอืม นะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไปบนรถดู เลยครับผมนี่ แต่ว่าล้อยางบอกเลยว่าสมจริงครับผมอืม นี่ เฮ้ย เงารถมันลอยอะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตแก้แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ โอเคครับผม นี่ เพิ่มเงาเรียบร้อยครับผมนะฮะเด้โหย สวยครับคันนี้ สวยงามเลยครับผมการตกแต่งนะครับผมนะทดสอบระบบอุ้มสักหน่อยอืม ตัวนี้ก็เป็นอุ้มแบบออโต้ครับผมนะฮะ ไม่ได้ทำเป็นอิสระนะครับผมนะฮะ ออปชั่นรถแจกนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองเกี่ยวกันเลยครับผมนะฮะก็จะลงแปลงข้างหน้านี้เลยนะฮะ นี่ ลืมเปิดระบบไฟให้ดู ไฟก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ ปิดไว้ก่อนมันจ้าเกินไปฮะ อืม เฮ้ยไม่เปิดเกี่ยวไม่ได้วะ นี่รอสักครู่รอสักครู่ ก็ ก่อนที่จะเกี่ยวครับกดตัว X ก่อนนะครับผมนะฮะ ให้มันเปิด อุ้มก่อนนะครับผมนะฮะอืม เหมือนเราเกี่ยวรถเกี่ยวทั่วไปครับผมนะกด X ให้การมันเปิดอุ้มนะครับผม แต่ว่าในคูโบต้ามันไม่มีอุ้มนะฮะก็เลย มันไม่เห็นการเปิดอุ้มครับต้องกด X แล้วก็รอสัก ครู่นะครับ แล้วค่อยทำการกด B ครับเกี่ยวได้เลยนะนี่ สิบเก้านี่เอฟเฟกต์ฟางมันไม่ค่อยเหมือนนะครับผมก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะแต่ว่า ผมมาแจกเอาใจ เอฟ ซี ครับผมนะฮะ ก็ แจกฉลองยอด sub หนึ่งหมื่นห้าพัน Subscribe นะครับผมนะ ก็ยอดต่อไปก็น่าจะเป็นยอด สองหมื่น ครับผมนะฮะก็รอเลยนะว่าจะ แจกรุ่นไหนหรือว่า เวอร์ชันไหนครับผมนะฮะอืม เฮ้ย ขึ้นบนนี่เกี่ยวไม่ได้ลงหน่อยลงหน่อยลูกพี่ โอ้ลืมวางปากเกี่ยววะ ขึ้นมาทำไมแล้วลงไว้สิโอ้ <coughs> ฝั่งนี้มันไม่ค่อยเรียบนะฮะ เฮ้ย มันแปลกๆว่ามุมนี้วะ เออ ตรงนี้นาข้าวมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ มันขึ้นไปบนคันนา เกี่ยวไม่ได้ อี แมปไทยนี่สวยครับผมแต่มันติดอย่างเดียวครับข้าวมันไม่สมจริงครับ ถ้าทำการ ดึงข้าวแมป ที่มันสมจริงได้ครับ น่าจะแมปปารีสนะซอฟปารีสนะแมป มันจะสมจริงมากครับข้าว นะฮะก็ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเกี่ยวข้าว ที่มันคล้ายๆข้าวบ้านเราดีกว่านะครับ <laughs> แมปไทยนี้ น่าเล่นก็คือขุดดินครับ เหมาะกับการเล่นขุดดินนะ เกี่ยวข้าวไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เอกลักษณ์มัน เกี่ยวข้าวก็คือต้องเป็นข้าวนะครับผมเนี่ย เป็นข้าวไทยนะครับอันนี้เป็นเหมือน ข้าวของฝรั่งนะครับเออ เมืองนอกนะครับ เป็นอะไรกันไม่รู้เนาะ ข้าวรวงข้าวแปลกๆเลย <laughs> จึงจึง เอา เป็นหยังล่ะนี่ เป็นหยังคือเกี่ยวบ่ได้ เอ้า ลงรถใหม่ลงรถใหม่ เฮ้ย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  <laughs> เหมือนประโดนข้าวมันอีกประเภทหนึ่งครับผมนะฮะ ต้องทำอะไรเอ่ย จำไม่ได้ละ ต้องลงรถใหม่หรือเปล่า ลองดูก่อนนะครับ ลองดูลองดู อ่าได้แล้วครับ ต้องลงรถดับเครื่องสตาร์ทใหม่ครับตรงตรงนั้นเหมือนมันเป็นข้าวอีก ประเภทหนึ่งครับ พอมันโดนข้าวอีกอันหนึ่งปุ๊บมันจะเกี่ยวข้าวแบบเดิมไม่ได้ ต้องลงดับเครื่องลงจากรถแล้วก็ขึ้นใหม่ฮะอืม อันนี้เผื่อน้องๆบางท่านไม่ทราบนั่นเอง เกี่ยวเร็วเกี่ยวคล่องครับคันเล็ก เหมาะกับแปลงเล็กนะฮะ อ่ะเราลองดูมุมมองด้านในคนขับเอ้ย โอ้โหนิ่มนวลนิ่มนวล ได้การแน่ แหลกนิดนึงครับเอฟเฟกต์มันเยอะ <laughs> เอฟเฟกต์ควันครับทำให้เกมกระตุกนะฮะอืม เนี่ยไปโดนตรงนี้เมื่อสักครู่ครับ ข้าวอีก ประเภทหนึ่งครับทำให้ รถ error <laughs> อย่าไปโดนมันเลยเออทุกคน <laughs> ไป ไปต่อไปต่อ จวดจวดครับผม ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะยังไม่กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจนะฮะ ว่าข่าวสารต่างๆหรือว่ารถที่ผมแจกผมจะแปะไว้ที่เพจนะครับ ว่า ถ้าแปะใน YouTube นี่มัน เขาเรียกอะไรมันจะเสี่ยงนะครับโดนบล็อกนะครับผมนะ โดนแบนนั่นเองนะ ผมไม่ค่อยได้แปะไว้ใน YouTube นะครับผมนะก็ เข้าไปดาวน์โหลดที่เพจดีกว่านะครับ เฮ้ยโอ้โหคล่องครับคล่องคันเล็ก ตาลายไหมผมก็ตาลายตอนนี้ วางปากเกี่ยวลงกับพื้นหน่อย มันสะดุดนะครับเป็นที่แปลงนาครับโอ้ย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 เอ้ย แปลงนามันไม่เรียบ นั่นเอง อึช เพิ่งได้ครึ่งเดียวครับ ยังไม่เต็มอุ้มฮะตอนนี้น่าจะอุ้มน่าจะ สองตันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับหรือตันกว่าๆนะครับ เป็นรุ่นเล็กนะครับตัวนี้แต่ว่ามันมีอุ้มนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ หนึ่งจุดสอง ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ข้อมูลไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ฮะ ชอบทำมอดรถเกี่ยวฮะแต่ว่าไม่ค่อยได้ดู ข้อมูลที่เป็นจริงครับ <laughs> ขออภัยด้วยเลยกันนะ ไปครับจวดครับอืม เร่งให้ สักแปลงแล้วกันนะ เกี่ยวแบบวนเลยนะทุกคน ตอนนี้รุ่นใหม่ล่าสุดของคูโบต้าก็น่าจะเป็น ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม นะฮะ ส่งล้อแทร็กคล้ายๆรถถังนะครับผมอืม น่าจะเป็นรถนำเข้านะครับเพราะผมเคยเห็นในคลิปเมืองนอกเมื่อหลายปีที่แล้วครับ แล้วก็เพิ่ง นำเข้าไทยน่าจะเป็น ต้นปี สองพันยี่สิบสี่หรือเปล่าประมาณนั้นนะฮะ เข้าไทยนะ เออ แล้วก็เริ่มมีคลิปรีวิวนะครับประมาณ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เริ่มมีคลิปรีวิวฮะแล้วก็ มีคลิปเซลล์ครับมาขายนั่นเองนะ ใครที่สายสาวกคูโบต้าก็จัดไปเลยครับ ส่วนสายเกมก็ จัดได้ครับ <laughs> ผมได้ทำขายด้วยนะฮะตัวหนึ่งร้อยยี่สิบ ดี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับของคูโบต้านะครับผมนะแต่ว่าเป็นเวอร์ชันของ Farming ยี่สิบห้า นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมแปลงไว้สำหรับภาคเก่าๆด้วยนะครับก็รอ ชมติดตามต่อไปเนี่ย ภาคทุกเวอร์ชันเลยทุกคน เอ้ย ผมเร่งเกี่ยวให้มันเสร็จหน้านี้ครับผมแปลงนี้ก่อน เออ เอ้ย ใครที่ดาวน์โหลดไปแล้วก็ ขอให้ทุกคน รับชมคลิปด้วยนะครับผมเพราะ เป็นการสนับสนุนทางอ้อมแล้วกันนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจนะฮะยอดวิวดีๆก็จะทำแจกเรื่อยๆนะครับ ทุกรุ่นเลยนะอนาคตนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้อง เสียเงินเนี่ยผมนะซื้อหมดเล่นนะ เออ เล่นหมดฟรีกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่เขาก็ทำแจกอยู่แล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าคนขับมันลอยเกินไปนะครับผมเดี๋ยวปรับลงนิดนึง โอเคเดี๋ยวผมจะไปปรับ ที่นั่งคนขับลงนิดนึงครับผมดูลอยๆสูงขึ้นไปฮะ โอเคประมาณนี้ฮะอืม ไปต่อไปต่ออือ คันนี้ก็เป็นคันที่ ผม เลียนแบบมาจากอู่จำมาฮอนครับตัวนี้ก็เป็นแบบลาย โลโก้ของทีมฟุตบอลไทยครับผมนะอืมนะ ก็จะเป็น คล้ายๆช้างครับผมอืม นะ ธงชาติฟุตบอลไทยแลนด์นั่นเองครับผมสวยงามอะ ก็ design by จำมะฮ้อนนะครับผมเจริญยนต์นะครับ ก็เป็นอู่อยู่แถวจังหวัดสุรินทร์ครับผมอืม เป็นอู่ที่ รับบิ้วรถนั่นเองครับผมนะก็ รถ ที่เขามีชื่อเสียงก็เป็นคูโบต้านะครับที่เอามาบิ้วแล้วก็ อ่า คนติดตามเยอะนะครับผมนะฮะ แฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็ ลูกค้านะครับผมเออนะ ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาครับเด้ ประมาณนั้นประมาณนั้นเอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วอีกรอบนึงอุ้ย รีบครับรีบ เลี้ยวแบบรีบเลย เอ้ย เรียบร้อยครับผมนะฮะเย้ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปด้วยนะครับผมนะก็ใครที่อยากได้ก็ไปดาวน์โหลดทางเพจได้เลยครับผมนะ ก็สำหรับ อี พี นี้ครับ ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย